สวัสดีครับ นายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศ แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามที่ผู้ป่วยถามกันบ่อยๆเลยนะครับว่า ซี ที สแกนกับ เอ็ม อาร์ ไอ ต่างกันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นก็อาจจะ คนเคยได้ยินว่าอ่ะเอ่อ ซี ที ดีกว่านะ เพราะว่ามันเร็วดีนะครับ ทำแป๊บเดียวก็เห็นแล้วนะครับ หรือบางคนก็บอกว่า เอ้ย เอ็ม อาร์ ไอ ดีกว่านะ เอ่อ เนี่ย มันเห็นชัดดีนะครับ มีก็มีคนใครพูดทั้งสองแบบนะครับ แล้วก็ แต่คำถามก็คือว่า เอ๊ะ แล้วโรคที่ดิฉันเป็นเนี่ย เรา คุณหมอว่าสแกน ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ อันไหนดีกว่ากันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเอ่อบอกก่อนว่าอันนี้ผมพูดในแง่ของที่ว่า ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยต่างกันอย่างไรเนี่ยในแง่ของแพทย์ผู้ที่ใช้ก็คือเป็น user ในแง่ว่าเราดูภาพนะครับ ดูภาพที่มันออกมาแปลผลภาพที่มันออกมา แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ทราบกลไกที่ละเอียดนะครับ เกี่ยวกับว่าเออมันใช้ซอฟต์แวร์ไง มันใช้คลื่นอะไร คอมพิวเตอร์เซตโปรแกรมยังไงมันถึงกลายเป็น เอ่อมีความแตกต่างระหว่าง ซี ที กับ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ คือมันคนละเครื่องกันอยู่แล้ว แต่ว่าโดยเทคนิคเนี่ยมันใช้รังสีหรือมันอะไร หรือใช้ซอฟต์แวร์อะไรเนี่ย อันนี้ผมอาจจะไม่ ไม่ ไม่ทราบรายละเอียดที่ ที่ลงลึกลงไปนะครับ ในแง่ของหมอเนี่ย เอ่อ ในโดยเฉพาะภาพทางสมองเนี่ย ผมก็จะดูเพื่อแปลผลภาพที่เราเห็นนะครับ ว่าอันไหนมันเห็นอันไหนแบบไหนชัดในแง่ไหนนะครับ เอ่อ ซึ่งเราก็จะคลุกคลีอยู่กับการดูภาพสมองครับ เอ่อ โดย โดย โดยหลักการเนี่ย ซี ที สแกนเนี่ย จะเห็นภาพกระดูกและเลือดเนี่ยได้ชัดเจนนะครับ ส่วน เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยจะเห็นเนื้อเยื่อได้ชัดเจน หมายความว่าไงครับ ก็คือ เนื้อเยื่อแต่ละชั้นของ ที่เป็นองค์ประกอบของภาพเนี่ยในแง่สมองเนี่ยอย่างเช่นเนื้อสมอง เนื้อเยื่อหุ้มสมอง เส้นเลือดนะครับ เนื้อ เอ่อ เนื้อเยื่อที่เป็น เป็นส่วนที่อยู่ติดกับน้ำอย่างเงี้ยครับ แบ่งชั้นชนิดของเนื้อเยื่อเนี่ย เอ็ม อาร์ ไอ ก็จะเห็นชัดกว่า ถามว่าแล้วเรามีข้อที่ต้องประยุกต์ยังไงบ้าง และมีข้อที่ต้องระมัดระวังยังไงบ้าง ก็คือในเมื่อ ซี ที สแกนเนี่ยเห็นเลือดและกระดูกชัดเนี่ยเราก็ เดาได้เลยว่า มันก็จะนิยมใช้ในกรณี ที่เป็นอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าเวลาอุบัติเหตุมันก็จะเกิดการกระทบ ในแง่ของกะโหลกนะครับ มีเลือดออกในสมอง หรือเยื่อหุ้มสมองครับ ฉะนั้น มันก็จะ นำมาใช้ในแง่ของอุบัติเหตุนะครับ หรือโรคที่เกี่ยวกับเลือดออกในสมองหรือเยื่อหุ้มสมองพวกนี้นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตัว ซี ที สแกนเนี่ยจุดเด่นของมันจุดหนึ่งคือว่าทำได้ไวนะครับ คือไปทำ พอคนไข้เข้าไปในเครื่องเนี่ยสิบนาทีก็อาจจะเสร็จแล้วนะครับ ซึ่ง มันเป็นข้อดีอย่างมากของการที่มันไวก็คือมันสามารถ ทำให้เคสหรือผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคอุบัติเหตุหรือหลอดเลือดสมองเนี่ยก็สามารถที่จะ วินิจฉัยเลือดออกในสมองหรือเยื่อหุ้มสมองได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของมันนะครับ ผิดกับ เอ็ม อาร์ ไอ หน่อย เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ย เขาจะเห็นแต่ละชั้นเนี่ยได้ช้านะครับ ในแง่ว่า กว่าจะทำเสร็จเนี่ยอาจจะ อาจจะอย่างน้อยๆเนี่ยก็จะต้องสัก สี่สิบ นาทีนะครับ เพราะว่าเขาต้องไล่ภาพนะครับ แต่ละแต่ละแบบแต่ละ modality แล้วก็มาเปรียบเทียบกันว่าภาพ แต่ละแต่ละชั้นของสมองเนี่ยมันเห็นชัดใน ซีรีส์ในชุดไหนของภาพ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็เอามาเทียบกัน หลายๆซีรีส์ทำให้เกิดการถ่ายภาพเนี่ย รวบรวบรวมแปลผลเนี่ยกว่าจะมันจะเป็นหลายชุดหลายชุดหลายชุดใน เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมันต้องดูหลายๆชุดประกอบกันเนี่ยมันเลยช้ากว่าครับ คราวนี้ พอมันช้ากว่าเนี่ยแต่โอเคข้อได้เปรียบของมันคือมันเห็นเนื้อเยื่อสมองได้ดีกว่า สามารถ บอกจุดเล็กๆน้อยๆจุด ที่ เล็กๆเนี่ย ได้ละเอียดนะครับ เห็นชัดภาพคมชัดกว่ากว่า ซี ที สแกนนะครับ คราวนี้ ซี ที สแกนเนี่ย ฉะนั้น เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมันก็จะเหมาะกับอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง โรคในสมองโดยตรง เช่น เอ๊ะมัน เอ่อ มัน มันตีบจุดไหนนะ ตรง ตรงไหนอยากรู้ตรงนั้นว่าตรงไหนชัดๆเลยนะครับ หรือว่าเนื้องอกมันอยู่ตรงไหนนะครับ อยากเห็นว่า เอ่อ ว่าตัวเยื่อหุ้มสมองนะครับ โรคเยื่อหุ้มสมองเนี่ยมันเป็น มันเป็นโรคอะไรนะครับ ลงรายละเอียดของเนื้อเยื่อเนี่ย เอ็ม อาร์ ไอ จะชัดกว่าครับ แต่ถ้าเป็น ซี ที สแกนเนี่ยก็อาจจะเห็นชัดๆว่าอันเนี้ยแบ่งว่าเป็นเลือดแตกหรือตีบแหละ เลือดหรือไม่ใช่เลือดนะครับ งั้นก็จะ บอกได้ในจุดนั้นมากกว่าครับ คราวนี้แต่ว่าอ้าวทุกคนก็ถามว่าอ้าวแล้วแล้วสีมันต่างกันไหมนะครับ เวลาเราถ่ายภาพเนี่ย มันก็ต้องคู่กับสารทึบแสงหรือว่าสีใช่ไหมครับ เวลาเวลาเราเคยได้ยินกันเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ซี ที กับ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมีการฉีดสีหรือสารทึบแสงเนี่ยทั้งคู่ แต่ว่ามันเป็นคนละ คนละชนิดกันนะครับ สีของ ซี ที สแกนเนี่ย จะมักจะ มีส่วนประกอบของไอโอดีนนะครับ ทำให้ จะเห็นว่าผู้ป่วยที่แพ้พวกอาหารทะเลเนี่ยบางทีคุณหมอเขาก็จะ อาจจะไม่อนุญาตหรือว่าระมัดระวังในการฉีดสีใน ซี ที สแกน แต่ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยสีเนี่ยมันเป็นแกดิโลเนียม มันไม่ใช่ไอโอดีนนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่แพ้อาหารทะเลเนี่ยก็จะสามารถฉีดสีชนิดนี้ได้นะครับ อีกอันนึงนอกจากระยะเวลาและสีที่มีความแตกต่างเนี่ยอีกอันนึงก็คือว่า ซี ที สแกนเนี่ย สามารถมีเหล็กคนไข้เนี่ยสามารถมีชิ้นส่วนเหล็ก ในร่างกายเนี่ย แล้วไปถ่ายไปเข้าเครื่อง ซี ที สแกนเนี่ยได้ครับอย่างเช่น เราอาจจะมี มีการ ใส่เหล็กดัดฟันนะครับหรือว่ามีการผ่าตัดแล้วหรือหรือมี เหล็กอยู่นะครับบริเวณส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะ ไปทำ ซี ที สแกนได้นะครับโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นสมองเนี่ยสมมติมันมีการผ่าตัดมีเหล็กมีอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ย ภาพก็จะ ยังไม่มีการ ภาพทุกจุดเนี่ยก็ยังเห็นได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีการบดบังจากการที่มีเหล็กในบริเวณนั้นนะครับ ผิดกับ เอ็ม อาร์ ไอ ครับคือถ้าบริเวณที่เราถ่ายภาพเนี่ยเช่นถ่ายภาพสมองแล้วผิวสมองเคยมีเหล็กมีอะไรอยู่แถวนั้นเนี่ยหรือเราใส่เหล็กดัดฟันเนี่ย ภาพส่วนนั้นนะก็จะไม่เห็นเป็นบริเวณกว้างพอสมควรนะครับเกิดการบดบังเกิดเขาเรียกว่าเป็นภาพที่เกิดการผิดเพี้ยนขึ้นมาได้นะครับ ฉะนั้น ก็จะเป็นจุดเด่นจุดด้อยนะครับของ ของการ ซี ที สแกนและ เอ็ม อาร์ ไอ ครับเพราะฉะนั้นในโรคที่เป็นเนี่ยคุณหมอก็จะเป็นคนพิจารณาเองนะครับว่า อยากดูอะไรเป็นพิเศษอยากจะค้นหาอะไรเป็นพิเศษสำหรับการดูแลการวินิจฉัยโรคก็จะเน้นไปที่ เลือก ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ที่จะเหมาะกับคนไข้คนนั้นๆท่านก็จะไม่ได้มีสูตรตายตัวว่าอะไรดีกว่ากันนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณหมอจะดูอะไรมากกว่าครับขอบคุณครับ